สวัสดีค่ะ มาพบกับ kirari nene กันอีกแล้วค่ะ มาอยู่ในรายการหลอกมาล้วงนั่นเอง และแขกรับเชิญสุดพิเศษของ nene ในวันนี้ เป็น vtuber ประเทศไทยที่ใครๆก็ต้องรู้จัก และ nene การันตีได้เลยว่าถ้าได้รู้จักกับเธอแล้ว ทุกๆคนจะต้องตกหลุมรัก นั่นก็คือ ดารินจังจากช่อง Darin V นั่นเองค่ะ
เย้
เย้
ไอ้นี่จ้าเพื่อนบ้านที่แสนดีดารินเอง
ขอขอขอไม่เป็นเพื่อนบ้านได้ไหมคะ
เป็นเป็นอะไรดีคะเป็นอะไร
แฟน
โอ้ยมาสิ
ทุกคนคะ จอง nene จอง จองแล้วนะ
มาเลยค่ะ
หยุด ทุกคนเป็นได้แค่เพื่อนบ้าน nene เป็นเป็นแควนเป็นแควนเป็นแควนนะคะ <laughs> ดารินจังพร้อมพร้อมจะโดนลวงไหมคะ
พร้อมแล้วค่ะ
ถอดเลย
ถอดมา
ไง แล้วเขาก็เล่นกับเราด้วยนะประเด็นน่ะ
<laughs>
งั้นมาถึงข้อแรกกันเลยนะคะ
ค่ะ
ข้อนี้แบบว่าเบาเบาก่อนเลย
อือฮะ
อยากจะถามดารินจังว่า อีกละอีกร่างหนึ่งของดารินจังอะคือตัวอะไรกันแน่คะ
ว่า อีกร่างหนึ่งน่าจะหมายถึงร่างจริงของดารินน่ะแหละ ร่างจริง
ใช่ ร่างที่แท้จริง
ใช่แล้ว ก็คือดารินน่ะเป็นเอ่อสิ่งมีชีวิตจากต่างมิติค่ะที่มาที่โลกนี้เพื่อที่จะฝึกการเป็นมนุษย์นั่นเอง อีกร่างจริงก็คือสิ่งมีชีวิตจากต่างมิตินั่นแหละค่ะ
คือในเนี้ยอยากจะบอกว่า ตอนที่เห็นครั้งแรกอะคือแบบว่าอยากอยากตัดมาลองปิ้งกินดูงาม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 
ค่ะ ไม่ ไม่ใช่ปลาหมึกนะ
เอาละ นึกว่ากินได้อะ งาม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 
โอ้ นี่เป็นอะไรกันนะ
ปลาหมึกไง
กินได้ทุกอย่างเลย
ปลาหมึกไง
ไม่ใช่
ใช่
ไม่ใช่
ปลาหมึกหนวดปลาหมึกยัวเยี้ยหนวดปลาหมึกยัวเยี้ยเลย
ไม่ใช่ปลาหมึก
ทุกคนคะจดจดไว้เลยนะคะ เราสองคนเป็นแฟนกันค่ะ เป็นแฟนแฟนนะคะแฟน
<laughs>
เย่ดีใจ
เย้
ในที่สุดก็มีแฟนกับเขาแล้ว
<laughs>
จะกินหนวดปลาหมึกทุกคืนเลย
ไม่ไม่
แล้วดารินจังชอบตัวการ์ตูนแอนิเมชันตัวไหนมากที่สุดคะ แล้วเพราะอะไรถึงชอบตัวนี้
ก็โอ้โหตัวการ์ตูนแอนิเมชัน
ค่ะ
อ่า
อ๋อ
เอ่อตัวการ์ตูนที่ชอบที่สุดเหรออ๋อชอบเอาไหม
อ๋อ เอาไหม
ใช่ใช่เขาแบบว่า ไม่ว่า คุณจะยากลำบากแค่ไหนฉันก็มาแล้ว
ชอบร่างที่แบบ
วาตาชิวะคิระ
ผอมแห้งใช่ไหมคะ
ชอบทั้งสองร่างเลยค่ะ
อ่า
อืมอืมอืม
น้องดาริน
ค่ะ
หมายความว่าอะไร
ดารินแปลว่าดวงดาวดารา big star shining ค่ะ
ดาริน
ดา
ดวงดาว shining อ๋อ
ใช่ใช่ใช่
ก็เลยมาจากต่างดาว
ใช
อ่าเข้าใจแล้วค่ะ
่
แล้วสรุปแล้วชื่ออะไรกันแน่คะทารินตาลินตาถาลินตาลินอะไรเงี้ยค่ะ
เออจริงๆก็อยากให้เรียกว่าดารินนั่นแหละค่ะเพราะว่าชอบชื่อนี้นะแต่ว่าชื่อก่อนหน้านี้ชื่อของร่างที่แท้จริงอย่างนั้นเหรอเออ คนบนโลกเคยเรียกว่า นกท่านะคะ
นกท่า
ใช่แล้ว
งั้น nene ขอเป็นคนพิเศษเพราะเป็นแฟน เรียกว่าดะลินละกันนะคะ
ดารินมันพิเศษยังไงล่ะคะ
ดะลินอย่างเงี้ยเหมือนตาเองอย่างเงี้ยค่ะไทย
อ๋อดารินดารินอย่างเงี้ยเหรอ
ดะ ดะลิ นดะลินดะลินดะลินอย่างเงี้ยค่ะ
เรียกเรียกเออเรียกดาริงก็ได้นะคะ
ว้าตายแล้วคืนนี้ได้นอนหลับฝันดีแล้วค่ะ ดาลินดาอิงดาลิงอายฟินค่ะตอนนี้ฟินละ โอเคปิดรายการปิดรายการฟิน
เดี๋ยวใจเย็นค่ะ
เอาไม่ได้ โอเคอันนี้แบบว่าเทเนะจะขอล้วงแบบล้วงเข้าไปด้านในให้มากขึ้นนะคะ
ค่ะ ได้ค่ะ
คือแบบว่า
แต่ว่า
เดเดอยากจะถามว่า
ว่า
ใส่กางเกงในสีอะไรคะตอนนี้นะคะ
ตอนนี้เหรออ่าสีสีดำค่ะ
น้องดารินใส่กางเกงในสีดำไปที่ข้อต่อไปนะคะ
ค่ะ
แล้วน้องดารินเอ้ยแล้วแต่เองรู้จัก VTuber ไทยคนไหนบ้างแล้วก็สนิทกับใครที่สุด
โอ้โห อ่ารู้จักก็รู้จักหลายคนอยู่นะคะอ่ามีไอชายูจัง เอ่อมิโกะคุณจืดเอ่อน้องมิสกิเอ่อหมอจูนิจินิโตริ ลูกพีชอ่า ใครอีกเนาะ <laughs> เยอะนะคะแต่ถามว่าสนิทกับใครที่สุดก็คงเป็นอ่า ไอชากับยูจัง อ่ะเนเน่คุณเนเน่ด้วย
ว้าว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  แฮ่
แต่ว่าแต่ว่าจะเรียกว่าสนิทไม่ได้นะคะหมายถึงคุณ
ด้านนี้ด้านนี้
nene ต้องบอกว่า คนรู้ใจ
แต่แต่ตอนนี้เป็นคนรักกันแล้วใช่ไหมคะ
<laughs>
เดี๋ยว nene จะประกาศให้โลกรู้ ประกาศงานแต่งงานของเราย่า
ใจเย็น
อ๋อ
<chuckles>
อ๋อใจเย็น
ทำไมรีบแต่งล่ะ <chuckles>
อ๋ออ๋ออ๋อก็ก็มัดจำไว้ก่อนไงคะ
อ๋อโอเคค่ะ
กลัวคนอื่นแย่ง เดี๋ยว เดี๋ยวยูจังแย่ง
อืม
ไอ้ชาแย่ง ไม่ได้
<laughs> โอเคค่ะ
โอเคค่ะ
<chuckles>
คือว่าก่อนหน้านี้ ดารินจัง live stream ยี่สิบสี่ชั่วโมง อยากถามความรู้สึกตอนนั้นหน่อยค่ะ
ค่ะ อ๋ออืมตอนที่ live stream ยี่สิบสี่ชั่วโมงมันเป็นความรู้สึกที่แบบว่าเราอยากจะทำอะไรให้กับผู้ติดตามของเราบ้างนะคะ
อื
ก็เลยแล้วแล้วเคยเคยบอกกับคนดูว่าอยากจะไลฟ์
ม
แบบว่าสักสิบชั่วโมงขึ้นไปอย่างเงี้ยอยากลองดูว่าจะเป็นยังไงค่ะ
อ๋อ
ก็เลยแบบ
แล้ว
ทำเต็มที่ยี่สิบสี่ชั่วโมงเนี่ยไม่ได้พักเลยนะ <chuckles>
แล้วเอา เอาอีกไหมคะ เอาอีกไหม
พอแล้วค่ะ ไม่ไหวแล้ว
ไม่เอา ไม่เอาแล้วเหรอคะ
ไม่เอาแล้ว
ความจริงคือเดเด้ไปส่องมา คือบอกเลยว่า
อืม
เหมือนเมากาวตาลอยๆอะค่ะ
<chuckles> ไม่จริง ขี้โม้อย่าไปเชื่อค่ะ
ตาลอย
<chuckles>
ตาลอยค่ะ ตาลอย ตาแบบว่า
ไม่
ปื้อปื้อ
ตาโตมาก
ตา
ตาโตมาก
โอเค ไม่
<chuckles>
ไม่รู้ว่าไปเอาความมั่นใจไปจากไหนอะ
<chuckles>
<laughs> ถ้าต่อไปนะคะ
ค่ะ
ช่องของน้องดารินเป็นช่องแนวไหนคะ สายเกมพูดคุยวาดรูปหรือว่าร้องเพลง
อ่าเป็นช่อง เล่นเกมซะส่วนใหญ่นะคะ
Well, you're in luck.
สติหน่อยสิ
This training module will provide all the necessary information you need to be a safe and productive member.
อืมใครเนี่ยใครกันมันใคร กัน ใครกัน อ่ะ
ก็จะเล่นเกมเป็นหลักเนาะแต่ว่าดารินก็อยากจะทำอะไรที่มันแบบวาไรตี้แตกต่างบ้างนะ
อืม
วันนี้เราอยู่กับเรื่องอะไรคะดาริน
เอาวันนี้จะมาคุยกันเรื่องเพนินซูล่าค่ะ
เพนนินซูล่าภาคต่อของ Train to Busan เรื่องราวเป็นยังไงบ้าง
ใช่แล้ว
อ่าแบบว่ามาสอนการปิ้งหนวดของตัวเองกิน
ไม่ <chuckles>
ปรุงรส
ไม่
ปรุงรส ปรุงรส
ไม่
เอาไม่ได้หรอ
ผมไม่กินถั่วตัวเองแล้วนะคะ
อ่าล่ะคะ
<chuckles>
อ่าเน่ๆอยากลองมาเลย
ไม่
ขอจองตัวดาริจังมาทำรายการร่วมแล้วล่ะค่ะอ้า
อา <chuckles> ได้
ได้ได้
ค่ะ
ดารินจังทำรายการกับยูจังรายการอะไรนะคะ
อ่าเป็นรายการดูหนังค่ะเพราะว่าดารินชอบดูหนัง
กับหนังเรื่องแรกที่จะมาเปิดจักรวาลของ Marvel Phase สี่นั่นก็คือ
Black Widow
ยานเป็นสายลับนะคะ
อ่าเป็นสายลับ
เปิดตัวตอนแรกใน Iron Man สอง
อ่า
จริงๆดารินก็อยากจะทำเกี่ยวกับทำรายการดูหนังในช่องตัวเองเหมือนกันนะแต่ว่ามันไม่ค่อยว่างตัดคลิปเลยช่วงเนี้ยค่ะ
ได้ อื มไม่เป็นไรกับ nene ก็ดูเหมือนกันเดี๋ยวเราจะดูนนมกัน
ไม่ได้ ไม่ได้ คัดค่ะ คัด <chuckles>
เอาเราไม่ได้ค่ะรายการใหม่เปิดตัวดาเนะ
ใช่ค่ะ
ดูนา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 นม
<chuckles> ไม่ได้ค่ะ ไม่ได้ค่ะคัดค่ะ
อ๋อ
คัด
อ๋อคัดคัดคัดทุกคนตื้อเปลี่ยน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 และพบกับรายการใหม่ดาเนะอะเนรินเอ๊ะ
ค่ะ เอ๊ะ
เอ๊ะดา
เอ๊ะ
ดาเมดาเม ดาเมโยดาเมดาเมโย
<chuckles>
ダメダメダメよダメなのよ。
ดีดีค่ะดี
สุดค่ะคนนี้
ไม่ได้เหรอคะได้ ชอบ
ได้ ได้
อ่า
<chuckles>
อ่ะเดี๋ยวเราจะไปคำถามที่โคตรเครียดเครียดโคตรโคตรโคตรเครียดแล้วนะคะ
เครียด เออ โอเคค่ะ เออ ๆ ค่ะ
คำถามมีอยู่ว่า
คำถามมันเศร้าเหรอคะ
อ๋ออ๋อไม่ใช่ค่ะเครียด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 
อ๋อ อ๋อ โอเค ๆ ๆ
ดารินจัง คิดยังไงกับการบูลลี่ในโลกออนไลน์แล้วก็มีวิธีจัดการยังไงคะ
คะ อืม อืม ดารินก็ไม่ชอบการบุลลีอะ มันทำได้แค่ปล่อยไปน่ะค่ะ เพราะยิ่งเราไปสู้ไปตอบโต้ มันก็ยิ่งจะบานปลายกันไปใหญ่น่ะค่ะ
ค่ะ
ก็คิดว่าถ้าปล่อยไปได้มันก็จะดีนะคะ
เนาะไปมันไป
อืม
อย่างที่เป็น
อย่างที่เป็น
ปล่อยมันไป อย่างที่เป็นบ่อาจสิเก็บอีกต่อไป
พวกเฮ้ยจริงๆเราสองคนร้องเพลงเพราะอ่ะใช่ใช่ใช่
อือฮึ <laughs>
เราควรมาทำช่วงร้องเพลงเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว beatbox พูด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 
<laughs> อันนี้ก็ beatbox ได้นะ
อ่ะพูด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 เห็นไหมทุกคนพูดเลยพูดเลยดังแน่ดังดังดัง
จริงเชื่อ
เพราะเพราะด้วยเพราะนะเพราะเพราะอะไรถึงลอง
<laughs>
ต่อนะคะ
ใช่ค่ะ
อยากจะให้พูดอะไรก็ได้กับคนที่กำลังจะมาทำ VTuber แบบดารินจังหน่อยค่ะ
อ๋อ อืม เพราะว่าดารินทำ ทำช่องขึ้นมาเองด้วยเนาะ ก็อยากจะบอกให้คนที่เริ่มทำว่า อยากจะให้ตั้งใจค่ะ คือไม่ว่า ไม่ว่ายอดซับที่เราได้อะมันจะน้อยแค่ไหน อยากให้เราคิดเสียว่าเราทำเพราะเราสนุก เพราะเรารู้สึกอยากที่จะทำคลิปออกมาให้ทุกคนดูแค่นั้นเอง
ใช
ถ้าเราทำด้วย passion น่ะ
่
ด้วย ด้วยความรักของเราจริง ๆ อะ สักวันหนึ่งก็จะมีคนเห็นความพยายามของคุณแน่นอนค่ะ <chuckles>
อันนี้อยากรู้แบบว่าส่วนตัวส่วนตัว
คะ คะ
ส่วนตัวแบบว่าส่วนตัว
คะ อือฮึ
<coughs>
อืม <clears throat>
มีแฟนหรือยังคะ
ค่ะ อ๋อ อืม มีแต่คนที่ชอบ ไม่มีแฟนน่ะค่ะ <chuckles>
อ่าไหนบอกว่า nene เป็นแฟนเฮ้ย
อ้าว <laughs> เอาใหม่
นัก
ๆ ๆ คุณ nene ถามใหม่
นักใจ
คุณ nene ถามใหม่
นักใจ
คุณ nene ถาม
เอาใหม่เอาใหม่ทุกคนทุกคนเอาใหม่เอาใหม่คัดคัดคัด
เอาใหม่ เอาใหม่เอาใหม่นะคะ เมื่อกี้ไม่นับนะคะ
ห้าสี่สามสอง
อืม
คำถามสุดท้ายแล้วนะคะเน่ <laughs>
ค่ะ
เนียนมาก
<laughs>
nene อยากรู้ว่า ดารินจังมีแฟนหรือยังคะ
ค่ะ โอ้มันก็รู้กันอยู่แล้วอะค่ะ ก็พี่ nene ไงคะ
อ่าเมื่อกี้คือบทล้วนๆเลย
<laughs>
nene เสียใจน้ำตาไหลลงมาที่พื้น
อ้าวอ้าว เสียใจทำไมอ่ะ
<laughs> คำตอบก่อนหน้านี้แอบชอบใคร
ไม่บอก
จะต้องเป็น VTuber แน่ๆหรือว่ามนุษย์ต่างดาวนะ
อืมนั่นสินะ <laughs>
โอเคค่ะยังไงวันนี้นะคะ nene ก็ต้องขอขอบคุณน้องดารินเอ้ยไม่ใช่ขอบคุณตัวเองมากๆเลยค่ะ
ค่ะ ขอบคุณพี่ nene ด้วยค่ะ
เย้ทุกคนอย่าลืมไปกดติดตามช่องของดารินจังช่องดารินวี
และใช่แล้วค่ะ
กันด้วยนะคะแล้วก็กดไลค์คลิปนี้ด้วยกดติดตามช่องของเดเดด้วยนะวันนี้เดเน่กับน้องเอ้ยกับตัวเองต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วบ๊ายบาย
ค่ะ บ๊ายบาย see you ค่ะ ก็อย่าลืมกดติดตามช่องของดาริน แล้วก็ติดตามแฟนของดารินคนนี้ด้วยนะ หืม